สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Channel อ้อ Easy Crochet กันนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะ ก็จะเป็นลายลักษณะนี้นะ ดูลายใกล้ๆกันเนาะ ชิ้นงานด้านหน้าและด้านหลังก็จะเหมือนกันนะ ส่วนไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะจ๊ะ พี่อ้อใช้ตัวนี้นะ Summer Super Soft เป็นอะคริลิก 100% แล้วก็เส้นอ้วนเบอร์ 20 ขนาดของเส้นก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้หัว 1.25 มิลนะ แต่ว่า หลักๆแล้วพี่อ้อจะใช้ด้ามสีน้ำเงิน เพราะว่าจะจับถนัดมากกว่า แต่ว่าด้ามสีน้ำเงินนี้จะมองไม่เห็น number แล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าบางช่วงขณะที่กำลังสาธิตนี้ ได้ยินเสียงแทรกเข้ามาบ้าง พี่อ้อก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เพราะว่าขณะที่กำลังอัดคลิปนี้เป็นช่วงเทศกาลนะ ในส่วนความยาวของโซ่นะ พี่ๆน้องๆก็ถักเผื่อไว้ได้นะ เดี๋ยวถ้าเราได้ขนาดแล้วก็ชิ้นงานของเราแล้ว เดี๋ยวเราสามารถที่จะมา แกะ โซ่ออกทีละโซ่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ชิ้นงานที่เราถักเสร็จแล้วก็จะไม่เสียหายนะ ถักเผื่อไว้นะจ๊ะ ลองดูนะ พี่อ้อก็จะถักไว้ประมาณนี้นะ พอได้ความยาวของโซ่ตามที่เราประมาณการไว้นะ พี่อ้อก็จะถัก โซ่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็ข้ามโซ่มาหนึ่งหลัก ลง single crochet ลงไปนะ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ single crochet มาอีกหนึ่งหลัก เป็นหลักที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่เก้า 7 8 9 พอได้โซ่9แล้วนะ เราก็ลงมาที่โซ่หลักเดิมนะจ๊ะ เลื่อนห่วงหรือ slip stitch นั่นเอง เลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4 โซ่4เรานับ 1 2 3 4 นับโซ่ข้ามมา4หลัก เรามาลงหลักที่5 <coughs> ด้วย single crochet แบบนี้นะ แล้วก็โซ่9พอได้โซ่9แล้ว ลงที่โซ่หลักเดิม เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงลง หรือ slip stitch นั่นเอง แล้วก็โซ่หลักถัดไป single crochet แล้วก็โซ่9ลงที่โซ่หลักเดิม เลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ ตามด้วยโซ่4นับโซ่ข้ามไป4หลักลงหลักที่5 1 2 3 4แล้วก็ซิงเกิลไปโซ่หลักที่5ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ถักเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เราถักด้วยโซ่9โซ่9แล้วก็ลงที่โซ่หลักเดิมเลื่อนห่วงออกมา ขอโทษจ้ะมันติดอะไรเนี่ย แล้วก็โซ่หลักถัดไป single crochet โซ่9พอได้โซ่9แล้ว เลื่อนห่วงในโซ่หลักเดิม ก็จะได้แบบนี้นะ นับข้ามมา1 2 3 4มาลงหลักที่5นะ หลักที่5แล้วก็โซ่9โซ่9แล้วเราก็มาเลื่อนห่วงในโซ่หลักเดิม ตรงนี้พี่อ้อจะจบด้วย โซ่หลักถัดไปด้วย single crochet จบแบบนี้นะ พี่อ้อขึ้นด้วยหนึ่งห่วงตรงนี้ เวลาจบก็จะจบด้วยหนึ่งห่วงเหมือนกันนะ ต่อไปแถวถัดไปเราก็จะขึ้นด้วยโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8 พลิกกลับมา single crochet กลางห่วงเลยนะจ๊ะ ห่วงนี้นะ แล้วก็ single crochet อีกหนึ่งครั้งในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่4 single crochet 1แล้วก็จับอีกห่วงหนึ่งมาด้วยกัน single crochet ลงไป โซ่4 single crochet แล้วก็จับอีกห่วงหนึ่งมา single crochet คู่กันนะแบบนี้ โซ่4 single crochet แล้วก็อีกหนึ่งห่วง จบด้วยโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในหลักนี้นะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ โซ่หนึ่งนะจ๊ะ โซ่หนึ่งแล้ว single crochet ลงไป แล้วก็โซ่สี่ลงที่หลักนี้ ซิงเกิลนะจ๊ะ เสร็จแล้วโซ่9เลื่อนห่วงในโซ่หลักเดิมนะ แล้วก็ซิงเกิลในโซ่หลักถัดไป โซ่9แล้วก็เลื่อนห่วงในโซ่หลักเดิม ตามด้วยโซ่4จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ โซ่4เสร็จแล้วเราก็ซิงเกิลลงไปในโซ่หลักนี้ ตามด้วยโซ่9 แล้วก็ในโซ่หลักเดิม เลื่อนห่วงมา ซิงเกิลในโซ่หลักถัดไป ตามด้วยโซ่9ในโซ่หลักเดิมเราเลื่อนห่วงนะ หรือทำ slip stitch นั่นเองที่เขาเรียกกันเนาะหรือตัว C รหัสนะ ก็1 2 3 4โซ่4จะเป็นลักษณะนี้นะ ถักเหมือนเดิมซิงเกิลลงไป โซ่9เลื่อนห่วงออกมาในโซ่หลักเดิม แล้วก็ single crochet ในโซ่หลักถัดไป โซ่9ในโซ่หลักเดิมนะจ๊ะเลื่อนห่วง แล้วก็1 2 3 4โซ่4พี่อ้อก็จะพยายามถักช้าๆนะ ซิงเกิลแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักเดิมเลื่อนห่วงออกมา หลักถัดไป ซิงเกิลแล้วก็โซ่9เลื่อนห่วงออกมา1 2 3 4เราจบด้วยโซ่4โซ่5จ้ะ1 2 3 4 5พี่กลับมา ซิงเกิลลงในห่วงนี้1 2 3 4ซิงเกิล แล้วก็ดึงมาอีกห่วงหนึ่งซิงเกิลลงไป โซ่4 จะได้ลายลักษณะนี้นะ แถวต่อไปโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ซิงเกิลตรงนี้นะ ซิงเกิลอีกครั้งหนึ่ง แถวที่จะถักต่อไปนี้เป็นแถวที่เท่าไหร่ จะถักเหมือนกับแถวแรกคือแถวที่หนึ่ง แถวนี้พี่อ้อจะขึ้นด้วยโซ่8นะ ซิงเกิลลงไปแล้วก็จับอีกห่วงหนึ่งมาด้วยกันแล้วก็ซิงเกิล 1 2 3 4 single crochet ลายก็จะออกมาแบบนี้นะ โซ่4 single crochet แล้วก็จับอีกห่วงหนึ่ง มาด้วยนะเป็น single crochet 2ห่วงคู่กันแบบนี้1 2 3 4 2ห่วงนี้ก็ single crochet คู่กัน เสร็จแล้วตรงนี้โซ่3ผ่านหัวเข็ม2ครั้ง ลงมาในช่องนี้นะที่เราทำซิงเกิลไว้1หลัก ก็จะเป็นลักษณะนี้ พี่ๆน้องๆพอจะทำกันได้แล้วนะ ไม่ยากนะจ๊ะลองถักกันดูนะ ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะจ๊ะลักษณะลายจะออกมาเป็นแบบนี้นะ หลังจากพี่อ้อถักมาได้ช่วงหนึ่งนะลักษณะลายเราก็จะเห็นเป็นดอกชัดเจนยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ดอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แถวนี้คือแถวที่เราขึ้นต้นแถวแรกแล้วเราก็ถักขึ้นไปแบบนี้นะ ไม่ยากจ้ะพี่น้องจ๋าค่อยๆดูตามไปช้าๆนะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่อ้อฝากด้วยสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วชอบรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า